พุ่นนกอยู่พูอยู่พู พูนพูน เอออยู่พุ่นบ่ลูกบ่ นกอยู่พุ่นบ่ อยู่เทิงอยู่เทิงพุ่นนกอยู่เทิงพู พูพูหมูนี่นี่นี่ของเจ้านี่นะเอ้า <laughs> ไปได้แม่สิกินดอก แซ่บบ่บัดนี้ น่ะ ว่าฮึ ฮึกิน เอาข้าวใส่น้ำหน่อยเห็นแล้วบ่ได้ได้อันนี้นะ แล่นไปน้ำรถ ไปไปย่านะเขาใกล้ก็บ่ได้
อืม
เออไปไปเฮ็ดเวียกแล้วลูกมามามา มากินน้ำก่อนนะไว้ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดเวียกลูก สิไปน้ำได้ได้พุ่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บบ่ เช็ดเช็ดปากก่อนเมาเว้ยอุ้ย ถึงหน้าแม่นะ แซ่บบ่แซ่บบ่ นั่งลงเลยกูอัน โอ้ยกะย่อย ไปดูป้าลุงเห็นบ่ป้าลุงเห็นบ่ สบายดีก่อนลูก โอ้ สบายดีป้าลุงลูก ป้าลุงกินฮอด บ้านนี่บ่เห็นจักมื้อเลยป้าลุงอ่ะ ไปใส่บ้าน ไปเที่ยวใส่บ้านนี่ทูจ้าก่อนลูกทูจ้าก่อน จ้านมมือนำโด
จ้าจ้าช่างหลัง
ยจ้าจ้ากินข้าวเด้อใส่ลูก
จ้าจ้ากะเพียงหลังชีนบ่
ข้าวหมูใช่ ข้าวกับหมูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กินข้าวกับหมูเด้อใช่ จ้าจ้าไปเที่ยวบ่บ้านนี่ป้าลุงว่าบ่เห็นอินเตอร์เบิดมื้อเลยบ่ะ ไปใช้ ไปเอาขากล้องได้บัดนี้ มาไว้มาไว้ เบิ้งคนน้อยนี่ คนน้อยนี่ จ้าเอ อาจะ จ้ะ อ่าตัวโอ้ยงามเลย
บ่ลูกไปต้องไหมน่ะ
เบิ้ง
ต้องลุงบ่
โอ้
จะจะลุงบ่หลัง
เออ เริ่มเลยแล้ว บ่อมบ่อมนำมาพี่มาพี่มามันสิทางปากเอาไว้ ฮะ เบิ้ง บ่หยาบ มันสิทางปาก กิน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 ข้าวกินข้าว กินนะไว้ ใส่เกิบนะ ฮะ คือว่าใส่เกิบ ยังมายังมาเอ้ยเกิบไปใช้ลูกไปถิ่มไปใส่ละเกิบ ในห้องบ่ ให้ไปเอาเกิบให้ไปเอาเกิบไป <laughs> ยังเห็นเจ๊จำเจ๊ล้มเอาไว้ไปไปใส่เกิบก่อนไปไปไปใส่เกิบก่อนเนาะ
เกิดบ่ลูกหล่ะ เกิดบ่ลูกหล่ะ
ใส่เกิบก่อนเนาะ
เกิดเด้อ
เด้อบาบาบาเออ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 แม่ไปเอาเกิบมาให้เด้อ อ่ะใส่เกิบแล้วย่างมามาเลยลูก บ่เก็บบ่เก็บบ่เก็บ มามาให้แม่มาให้แม่มา เออ <laughs> สบายดีไหมกัน สบายดีจ้า สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะพอกันตอนเช้ายังอยู่บ้านโซของบ่าวเพิ่งคือเก่าบ่เก็บบ่เก็บลูกมาให้แม่ กัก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  เก็บน้ำมะขามแล้วบัดนี้ ให้แม่ <laughs> ไปสิไปใช้ สิไปใช้ไปพูนพูนบ่ ฮะ พูน ไปใช้ อยากไปน้ำพ่อปู่เพิ่นเมื่อกี้นี่ ให้ตามลังอยู่ ย่าอุ้มปันให้ บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้า เอ้ยกำลังซอกแซกบ่ลงเลย บ่เฮ็ดดูมันสีปักมือแล้วมีเสียนได้นะเอามามา เอามาเอามาอือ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  อือ เอาย่างเอาเบิ่งนกใส่นกเด้สิบอกปลาลุงในนกอยู่ไส พูนนกอยู่พูอยู่พู พูนพูน เอออยู่พุ่นบ่ลูกบ่ นกอยู่พุ่นบ่ อยู่เทิงอยู่เทิงพูนนกอยู่เทิงพู พูพู เห็นบ่อยู่เทิงพู พูนกอยู่พู เห็นบ่ลูกพูน เด้อ พูพู <laughs> เอ้ยตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เออกี่โมงกันย่อย ว่าเลยใจใจ อ่ะเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยเต้นอะไรปะลูกมึงเนี่ย จ้าจ้า ทางพ่อปู่คนอุ้มไปดินแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย เออเออเออรถพนันรถพนันล่มทับได้ฮะ บ่เฮ็ด งับออกมา งับออกมาเลย ไปปลุกเพิ่งไป เพิ่งยังบ่ตื่น ไปปลุกไป ยับออกมายับออกมา มันเปื้อนนะลูก อิ่มแล้วบ่ข้าวนั่น ฮะ กินข้าวอิ่มแล้ว เอ้ย <laughs> กำลังไปเป็น กำลังเมื่อยเก็บไปลงเลย จ้า ได้ยังสิออกนั่น ฮะ ได้ได้สิออกนั่น ไปได้ไปได้จกน้ำได้แค่เสือเปียกได้ลูกฮะออกมาออกมาออกมา แม่เสือเปื้อนบ่ได้มึงเนี่ย กินข้าวกับหมูไปลงเลย แม่ปิ้งหมูให้เพิ่นแต่เช้าพู้นเอ๊ะคันเสือเปื้อนแม่ว่าแล้วเปียกกันเด้ เฮ้อเฮ้อ มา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 งูครบมือแล้ว งูครบมือแล้วไว้ไว้ ไปไปมาพี่เด้อพี่เด้อมาพี่เด้อ มาพี่มาพี่มาพี่โอ้ไป <laughs> มากยกน้ำน้ำเย็นบ่เย็นไปไปไปเอ้ยหนาวเด้หนาวเด้ หนาวหนาวหนาว ยังบ่ได้พากันไปไสไปลุงเลยเนาะ อ่าทางว่าเพิ่งเพิ่นยังบ่ตื่นอยู่จักจักโมงนั่น เจ็ดแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะฟังมึงอีกจักสองสามมื้อบ่ได้จะได้พากันเมื่อเนาะ มาส่งคืนแล้วป้าลุงเลย สามมื้อสองคืนแล้วเนาะอินเตอร์เตอร์นอนรับสบายอยู่บ่ลูก ฮะ รับสบายอยู่บ่ ฮะ <laughs> นอนยากเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อสินอน แม่ต้องอุ้มเลาะและ เมื่อคืนนี่ก็หยอกเป็ดน้อยเบิดขึ้นเมื่อคืนนี่ก็ได้ เป็ดน้อย อ่าทางปูกับยาเพิ่น หากระเบาะ เที่ยวมาจอบแต่เป็ดน้อยเมื่อคืนนี่จนสามสี่ทุ่มยังมานอนมามามา มาพี่เอาพี่ พี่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  มาเบิ่งรถถีบห้างนี่ ไป ไป ไปขับไปเลยขับเมื่อบ้านโคกใหญ่เด้อ เอ้า ขับเมื่อบ้านโคกใหญ่เด้อ เดี๋ยวโน้นในหมวกนี่ เช้านี่ใส่หมวกนาให้แบบว่าเหือแตกเหือแตน หัวจนเปียก บ่ใส่กับลมพี่น้องเนาะ ลมวอยๆอยู่ อากาศเย็นๆ โอ้ย ลูกสร้างเอ้ย เฮ็ดหยังนี่ ลูกสร้าง <laughs> ลูกสร้างมาก ฮัลโหล อ่า เอิ้นเอิ้นโมจิไปเอาเอาเอา เอิ้นโมจิมาเล่นน้ำไป จักจักไปทางใดเลยจริง อ้ายพาไปดินหลังบ้านผู้ แล่นอยู่ผู้หลังบ้าน เสะเบิ่ง อืม เออแม่แม่แม่เออโมจิดูเออโมจิดูลูก โมจิโมจิ เอ๊ะเอ๊ะกินกี่ฮะ เออเพิ่นกินหมู ตกเด้อล่มเด้อ มาหมุนเข้าไปได้ลูก <laughs> ใช่ผู้โมจิอยู่ผู้ ใส่เสื้อแขนยาวไปหนาวไปบอกเอื้อยเด้อลูก บอกเอื้อยโมจิใส่เสื้อแขนยาวเด้อค่ะ หนาวใส่ หนาวบ่อินเตอร์หนาวบ่ลูก <laughs> อยากหยอกกับหมู่ หากบ่ไปพี่น้องเนาะปล่อยให้ไปดินน้ำหมู่น้ำคูนี่บ่ไปอยากดินอยู่ อยู่ตักแม่พี่แหละ ไปดินน้ำเอื้อยไป ดินน้ำเอื้อยกับอ้ายไป เอื้อยกับอ้ายก็บ่ได้ไปเฮียนมันนี่พักเนาะ ถ้าอยู่บ้านก็ไอเตอร์ไอซิมพี่น้องน่าจะแซวอยู่แล้วเมื่อวันพักเสาร์อาทิตย์เฮ้อเพิ่นได้ <laughs> ให้เอื้อยอุ้มแน่ เอ้าเด้อ ลุกขึ้น เอื้อยกับอ้ายอุ้มแน่ไป อุ้มบ่อุ้มบ่ให้อุ้มบ่ ให้อุ้มเนี่ยไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเจ็บนะฮะเจ็บนะฮะเหยียบตีนรถ เฮ้ย แน่ไปป่าแล้วเจอบ่ให้อุ้มอืมปะเหอะนะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดตกนะมามา ยังออกมา ออกมา อย่าเหยียบมันสิล่มโอ้ยตั้งขี้ดื้อเด้อลูกอีตานี่ มา อ่ะยืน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 ตกเลยตกตุ้ยเอ้ย ตุ้ยเอ้ย <laughs> จับมันจับนี่เอ้ยเนาะ ไปใส่บ่มื้อนี้เตยสิไปใส่ก็มื้อนี้ไปเที่ยวบ่ เตยสิไปเที่ยวใช่มื้อนี้ ฮะ บ่ลูก เฮ้ย ตื่นเด้ อืมไปหันหน้ามาดู หันหน้ามาดู เตย อย่าไปซอกหลาย ซอกแซกเด้อ งูเด้อ งูต่อตาเด้อออกมาออกมาออกมา เข้าไปยังเด้บัดนี้ <laughs> ออกมาลูกออกมา พูดพูดสิปีนเข้าแล้วได้พูด ออกมาลูก ย่านเด้อย่านเด้อ อืมอันนี้ก็คือของเก่าเพิ่น ที่เพิ่นเคยขายเครื่องมาก่อนพี่น้องเนาะทางแม่สาวเพิ่งเพิ่นเคยขายตำขายหยังขายกับข้าวกับน้ำ ใกล้แคมทางอยู่เนาะ ไปดอกรถเที่ยวไปเที่ยวมา มาลูกมันสิบาดมือมาไว้มาไว้ มาไว้มาไว้ ใส่นกเด้ใส่นกเด้ ใส่นกเด้เห็นบ่เห็นบ่ เห็นนกบ่ลูก เห็นบ่นกนะ ไปจับหันจับดีอยู่ เบิดอันหนึ่งไหนยังอันหนึ่ง ยาละบ่ข้าวนะ หืม ข้าวอิ่มแล้วบ่ เอ้ย มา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 บ่ไปจับรถเพิ่นนะลูกมามามา รถเพิ่นสิเพได้ลูก ป้าป้าไปกินข้าวปะกินข้าวปะลูกปะ ไปกินข้าวปะ อืม ง่ายดีแน่ล่มนะฮะ มายังครับพี่ยังครับพี่ไปเด้อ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  ไป เด้อเด้อ เออไปจกน้ำอีกเด้อเบิ่งเห็นน้ำเลยหัวไปเปื่อยไป ไปไปมาพาไปเที่ยวไป ไปเที่ยวบ่ ไปเลาะบ้านคำเฒ่าบ่เนาะ อืมยังมายังมา ไปใช้ไปน้ำปูปูปะ ปูปูเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ข้างบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะ มาโอ้ยเปื้อนมาเด้อ เอ้ยยังฮุบขึ้นขี้ดินนะเบิ่ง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 ทิ่มรถหมูนะลูกมันเปื้อนได้เอียะโอ้โห ปากมุมปากเมาบัดนี้ ไปล้างมือปะไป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 ล้างมือปะล้างปากก่อน <laughs> อยากดิ้นน้ำบ่นี่ไอ้ยายยายยายเอิ้นยายดูหั่นน่ะหั่นน่ะยายน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะไปไปดิ้นน้ำยายไป
ทิ้งแหละไปไปทิ้งแหละคือรถโค
อืมไป
ลุงเพชรผมไปเมื่อคืน ที่รถโค
ไปพิงแดดยายว่าไปขี่รถไปไปพิงแดดไป <laughs> เอาบ่หนาววะจ้ะสิพาไปพิงแดดนี่ นางมา นางมา ปุ้ยปุ้ย อืม <laughs> เออเออเออลบไหมลูกเป็นดินทราย เพิ่นทางพ่อปู่มันเฮ็ดอ่าเวียกอยู่พุ่นพี่น้องไงเนาะ ข้างๆบ้าน พิงแดดบ่เบิ่ง อุ้มขึ้นพิงแดดนี่ อืม อ่ะ บ่ขึ้น อ่ะไปเถอะลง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  เฮ้ยคนน้อยนี่ คนน้อยเอาใจยากนี่ สิไปใส่ลูกสิไปใส่ ไปเบิ่งนกไปเบิ่งนกปะ เบิ่งนก เบิ่งนกดูสิบอกป้าลุงดูนกอยู่ไส โอ้หมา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  เอาอยากนอนนะบ่อยากนอนบ่ลูกบ่ตื่นแต่เช้าๆป้าลุงไอ้เนาะ มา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 ไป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 เอามามาไป แม่แม่นี่ จุจุนี่ กิน
เจอลูกหลานฮะ
อ่า ยัก
นั่น
ไม่แล้วเราค่ะมาเติมพลังมานี่พลังเลย เติมพลังให้ไปแล่นใหม่เด้อ ขี้มูกกะไหลเด้อขี้มูกน่ะบ่เศร้าเลย แซ่บบ่ลูก มามาแซ่บบ่ แซ่บบ่
กินข้าวกับอะไร
ข้าวเด้อแซ่บ
หืม กินน้ำเน กินน้ำเนเด้อ
ญาติญาติได้เพิ่นน่ะ เห็นเพิ่นย่างมากก็หายโลด กับย่านี่บ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ฮอดอุ้ม
ฮะ
ย่าเพิ่นน่ะ เพิ่นแต่ย่างมาแหละ
ก็ใหญ่แหละ
เอารถกับเราน่ะหายใส่เรารถ
เออ
แซ่บบ่ลูก พอเด้อพอเด้อ หมูนี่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 ของเจ้านี่นะเอ้า <laughs> ไปได้แม่สิกินเนาะ แซ่บบ่บัดนี้ น่ะ ว่าฮึ ฮึกิน เอาข้าวใส่น้ำหน่อยลูก เอาข้าวใส่น้ำเด้อ เอาบ่ข้าว เอาข้าวบ่ กินมัมมัมบ่ฮะกินเนาะ ฮะ เตอกินเนาะเตอน่ะ กินหลายๆจังบ่ให้ โอเคบ่ กินหลายๆจังบ่ให้เนาะ <laughs> อืม งานป้าอันหนึ่งเดี๋ยวไปเอาอันหนึ่งน้ำมือย่างอยู่ลูก น้ำมือย่างอยู่ ป้า เอิ้นเอิ้นแม่ยายมากินข้าวไป เอิ้นแม่ยายกินข้าวมันไป กินข้าวก็เต็มจาน บ่เฮ็ดนะน้ำมือนี่นะนี่เนี่ย กินแหละ อืม เอาบ่ข้าวนี่ เอาข้าวบ่ เบิ่งเอา เอาข้าวนี่เอา เอาแม่มาน้ำ น้ำข้าวน้ำ อืม เย้ อมไปที่แบบนี้เฮ้ยมันยังก็ไม่ได้เลือกเลยเก็บกินเลยนี่ ไม่ได้ว่าขี้เหนียวขี้ตองกินยังเก็บกินโลด เก็บใส่ปากโลด เอายังบัดนี้ ปั้นข้าวข้างหนึ่ง มือข้างหนึ่งจับหมูข้างหนึ่งจับข้าว ม่ามบัดนี้ ม่ามลูก <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง หลายสิไปใช้มื้อนี่ ฮะ สิไปใช้ วันนี้ปู่กับย่าเพิ่นพาไปรักสาม อิ่มแล้วบ่ อืม <laughs> อิ่มแล้วบ่ เฮ้ยฝุ่นอยากไปได้ผู้ อันนี้เห็นแล้วบ่ได้ได้อันนี้นะ แล่นไปน้ำรถ ไปไปย่านะเขาใกล้ก็บ่ได้ <laughs> เออไปไปเฮ็ดเวียกแล้วลูกมามามา มากินน้ำก่อนนะไว้ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดเวียกลูก สิไปน้ำได้ได้พุ่นน่ะ <laughs> ติดแล้วแท้ๆเลย บัดอันแม่ย่าเพิ่นนั่นย่างเข้ามาก็ให้รถ <laughs> ไผล่ะปู่ เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ เดี๋ยวไปเอาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นคาเวียก ยาละบ่เข้านี่ฮะ อืม พาไปแล้วพุ่น <laughs> ไปนั่งอยู่รถพุ่นแหละว่าในละปะไว้อยู่รถก็นอนอยู่คนเดียวพี่น้องเลยเนาะ นอนเล่นนอนฟังเพลงอยู่คนเดียว บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเลย ลมสีเย็นๆแน่มื้อนี้เนาะ รถรางก็เที่ยววุ่นวันวุ่นวันไปมาตลอด อากาศดีคักตอนเช้า ไปซั่นพี่น้องเนาะ กับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะมา ให้เด่นหัวกับน้องอินเตอร์ตอนเช้าๆป้าลุงเอ้ย บ่ได้พากันไปใส่มื้อนี้เนาะ ทางว่าเพิ่งเพิ่นก็ยังบ่ตื่นอยู่ เอาให้เพิ่งพักผ่อนเต็มที่พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปสู่งานต่อจากมื้อใดแล้วเพิ่นสิพากันไปเซปูนพี่น้องเอ้ย อีกจักสองสามมื้อเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นละถ้าทางว่าเพิ่นกันไปเซปูนซะนะก็สิได้พาลูกพาเต้าเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางป้าเพิ่นก็ มีเวียกหยังแหละเพิ่นว่าให้บ่เพิ่งเพิ่นไปขายข้าวว่าซั่น แต่ว่าเพิ่งเพิ่นสิไปทางนี้เลยบ่เนาะ หรือว่าสิกลับบ้านก่อน เอาจังใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชม อ่าให้กำลังใจเนาะ ใจหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเอาสบายดีป้าลุง